อีก17 นาทีนะคะ
Rock a bass, a long story about the biggest man from Ace of Base. He take you with ya, he cannot reach ya. Ah, I bang this motherfucker.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฟิวสวัสดีค่ะเต้ย คืนนี้ไม่จัดนะ พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่จัดนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวขอดูอีกทีนะว่า
To Jamaica.
<coughs> จัดได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าว่างไหม เพราะว่าเดี๋ยวกลับเหนือนะคะ คืนนี้นะ แต่ดูแล้วก็คงไม่ได้จัดแน่นอนพรุ่งนี้ วันที่31ก็คงไม่ได้จัดเหมือนกันมั้ง ไม่รู้อะไรเลย คือยังไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้ไม่รู้อะไรกับอนาคตเลย
This is the story about the man called the Ganja Man. A long story about the biggest man from Azkaban. He take you with ya, he cannot reach ya. Ah, I bang this motherfucker London to Jamaica. This
ใช่กลับลำปางแล้วก็เข้าเชียงใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวกลับไปถึงปุ๊บ เอาหมาไปไว้ที่ลำปางก่อนแล้วก็เข้าเชียงใหม่ค่ะพี่เข้าเชียงใหม่ถึงวันที่
He cannot reach ya. Ah, I bang this motherfucker London to Jamaica.
เข้าเชียงใหม่ถึงน่าจะถึง31น่าจะเข้ากลับเหนือเข้ากลับลำปางวันที่1เลยอะสวัสดีค่ะ
He take you with ya, he
กลับมากรุงเทพอีกทีวันที่4วันที่5เลยอะ
bang this motherfucker London to
แต่เอาโน้ตบุ๊กกลับไปด้วย เอากลับไปด้วย น่าจะรถน่าจะเยอะ ขอบคุณค่ะพี่บาวนี่สำหรับ100จุ๊บจุ๊บนะ
Bang this motherfucker London to Jamaica. I bang this motherfucker. This is the story about the man called the Ganja Man. A long story about the biggest man from Azkaban. He take you with ya, he cannot reach ya. Ah, I bang this motherfucker London to Jamaica.